สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาแนะนำวิธีการใช้งานเว็บ Schoology นะคะ อันดับแรกค่ะก็สมัครสมาชิกโดยการคลิกที่ Get Start นะคะ จากนั้นก็กดที่ Create a Free Account ค่ะ เมื่อเข้ามาหน้านี้นะคะ เราจะสามารถสมัครสมาชิกได้ในฐานะคุณครูหรือ Instructor นะคะ Student หรือนักเรียน หรือจะเป็นในฐานะ Parent หรือผู้ปกครองนะคะ ในครั้งนี้นะคะ เราจะสมัครในฐานะของคุณครูค่ะ คลิกที่ Instructor นะคะ จากนั้นก็พิมพ์ชื่อและนามสกุลเป็นภาษาอังกฤษค่ะ ตามด้วยอีเมล address ของเรานะคะ และ password ค่ะ จากนั้นก็ confirm password อีกครั้งนะคะ และกด register ค่ะ เมื่อเรียบร้อยแล้ว ต่อมาจะเป็นการเลือกพื้นที่นะคะ ก็คือ country ก็คือประเทศค่ะ และ city ก็คือจังหวัดที่เราอยู่ และ school นี่จะเป็นได้ทั้งโรงเรียนและมหาวิทยาลัยที่เราสังกัดอยู่นะคะ กดค้นหาค่ะ จากนั้นก็เลือกโรงเรียนที่เราต้องการเลยนะคะ อ่ะ เรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะเข้ามายังเป็นสมาชิกเรียบร้อย ก็คือทางเว็บเนี่ยจะมีอธิบายการใช้งาน เราสามารถศึกษาได้โดยกดที่ next หรือปิดได้โดยกดที่ close ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวอันดับแรกเราจะมาเปลี่ยนรูปโปรไฟล์กันเนาะ โดยกดที่ upload a photo นะคะ จากนั้นเราก็เลือกรูปเลยค่ะ เราสามารถเลือกรูปจาก attach file ก็คือจากรูปจากในเครื่องของเรา รูปของเราได้ตามต้องการค่ะ หรือเลือกรูปจากที่เว็บกำหนดมาให้นะคะ อ่ะ เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีรูปโปรไฟล์ของเรา ต่อมานะคะเราจะมาสร้างห้องเรียนกันค่ะ โดยคลิกที่ course นะคะ คลิกแล้วก็ตามด้วย create ค่ะ พิมพ์ชื่อ คอร์สที่เราต้องการนะคะ แล้วก็พิมพ์ section ได้ตามต้องการเลยค่ะ จากนั้น subject area นะคะ จะเป็นอยู่สังกัดสาระวิชาใดนะคะ แล้วก็ level ค่ะ จะเป็นระดับชั้นที่สอน จากนั้นก็กดที่ create ค่ะ เมื่อโหลดเสร็จนะคะ เราก็จะได้หน้าคอร์สที่เราสร้างขึ้นมาก็คือรายวิชาและ section ตามที่เรากำหนดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันในเครื่องมือแรกก็คือ Material นะคะ ก็จะมีฟังก์ชันใน Material ต่างๆนี่คือการเพิ่มโฟลเดอร์เพื่อที่จะจัดงานให้เป็นหมวดหมู่ตามที่เราต้องการนะคะ เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย ต่อมาจะเป็น assignment ค่ะ จะเป็นการมอบหมายงานนะคะ แล้วก็ test หรือ quiz นะคะ ก็จะเป็นการสร้างแบบทดสอบขึ้นมานะคะ Add file link หรือ external tool นะคะ ก็จะเป็นการเพิ่มไฟล์ อัปโหลดไฟล์ หรืออัปโหลดลิงก์ให้ผู้เรียนได้ไปศึกษาเพิ่มเติมนะคะ ต่อมา add discussion ค่ะ ก็คือเป็นการสร้างการสนทนาขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการใช้งานหลักๆนะคะ เดี๋ยวเราจะลองมาดูที่ add assignment กันค่ะ แล้วก็พิมพ์ชื่อแบบทดสอบที่เราต้องการนะคะ แล้วก็คำอธิบายนะคะ อ่า เรียบร้อยแล้ว ต่อมาก็จะเป็น due date นะคะ ก็คือวันที่กำหนดส่งค่ะ แล้วก็เลือกวันได้ตามที่ต้องการ และสามารถเลือกเวลาได้ตามต้องการเช่นเดียวกันค่ะ จากนั้นนะคะก็จะเป็นสเกลหรือ rubric จะเป็นการให้คะแนนนะคะ ว่าเราเราสามารถให้คะแนนแบบเป็นตัวเลข หรือให้คะแนนแบบเป็นตัวอักษร A B C ได้ค่ะ เมื่อเรียบร้อยแล้วก็กดที่ create นะคะ อ่ะ แล้วทีนี้ แล้วทีนี้เราก็จะได้ assignment มาที่เราตั้งขึ้นนะคะ พร้อมที่จะมีบอกวันและเวลาที่ส่งนะคะ ต่อมาค่ะ เป็น test หรือ quiz นะคะ แล้วก็ตั้งชื่อ test หรือ quiz ตามที่เราต้องการเลยค่ะ และกำหนดวันเวลาที่ต้องส่งแบบทดสอบนะคะ แล้วก็กด create ค่ะ อ่า แล้วทีนี้เราก็สามารถตั้งรูปแบบของคำรูปแบบของแบบทดสอบได้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นถูกผิดแบบกขคงหรือเติมคำในช่องว่าง หรือการจับคู่ได้นะคะ มีมากมายให้เราเลือกเลย เดี๋ยวเราจะไปดูอันต่อไปนะคะ ต่อมาค่ะ add file link external tool นะคะ แล้วก็สามารถอัปโหลดไฟล์หรือแนบลิงก์เพื่อให้ผู้เรียนได้ไปศึกษาเพิ่มเติมได้ค่ะ ต่อมานะคะ add discussion ก็เป็นการสร้างให้ผู้เรียนมาสนทนาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะคะ อ่ะ แล้วเรามาฟังก์ชันต่อไปเลยก็คือ อัปเดตค่ะ จะเป็นสำหรับที่เอาไว้ให้พูดคุยกัน เราจะลองโพสต์กันดูนะคะ แล้วก็กดโพสต์ค่ะ และทีนี้พอเราโพสต์แล้วก็ ที่เราโพสต์ก็จะมาอยู่ที่หน้าของ เอ่อ หน้าของคอร์สนี้นะคะ ต่อมา Gradebook ค่ะ ก็จะเป็นการตรวจเช็คงานและให้คะแนนงานของนักเรียนแต่ละคนนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็น Badges นะคะ จะเป็นการให้สแตมป์เหมือนกับเป็นการให้สแตมป์ประมาณนี้แหละค่ะ แล้วก็สามารถเลือกได้ ก็อย่างเช่น Good Listener ก็คือเป็นผู้ฟังที่ดีก็ตามนั้นค่ะ ต่อมานะคะ Attendance ค่ะ จะเป็นการเช็คชื่อนักเรียนได้นะคะ ก็คือ Present ก็คือมา Absent ก็คือขาด Late ก็คือเข้าเรียนสาย Excuse ก็คือลาไปที่อื่น โดยที่เราได้รับอนุญาตจากเราค่ะ ก็เช็คตามวันและเวลาและรายชื่อของนักเรียนได้เลย ต่อมา Member นะคะ ก็จะเป็นสมาชิกที่อยู่ในคอร์สนี้นะคะ ต่อมาค่ะ Analytics นะคะ ก็จะเป็นข้อมูลการเข้ามาใช้งานของสมาชิกในกลุ่มนะคะ ในแต่ละวันว่ามีเข้ามาใช้เท่าใดนะคะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันในคอร์สนะคะ ว่าทำอะไรได้บ้าง และนี้ Access Code นะคะ ก็จะเอาไว้ใช้ให้นักเรียนเนี่ยเป็นเข้ามาเป็นโค้ดเป็นรหัสให้นักเรียนเข้ามายังคอร์สที่เราตั้งขึ้นได้ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวต่อไปเรามาที่ปฏิทินกันบ้างดีกว่านะคะ ที่ Calendar ค่ะ ก็จะมีบอกว่าวันไหนมีงานอะไรที่ต้องส่งบ้างตามนี้นะคะ ต่อมานะคะก็เป็น Messenger นะคะ ก็จะเป็น Messenger ไว้ให้ที่เราสามารถส่งไปหาเขาได้หรือทางอีกฝั่งส่งมาหาเราได้ค่ะ ค่ะสำหรับนี่ก็เป็นวิธีการใช้งานเว็บ Schoology แบบเบื้องต้นนะคะ ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ